Eat, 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 eat.
ทำเอาแฟนคลับใจเต้นตุ้มๆต่อมๆเลยทีเดียวค่ะ ว่าพีชอีทแหลกจะปิดตำนานแล้วก็เลิกกินจุแล้วหรือเปล่า เพราะช่วงหลังมานี้ไม่ค่อยจะเห็นหนุ่มพีชทำคอนเทนต์กินจุ แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นการรีวิวอาหารแทนซะมากกว่า งานนี้หนุ่มพีชก็ไม่รอช้าค่ะ ออกมาตอบแบบชัดๆให้รู้กันไปเลยว่าพีชอีทแหลกจะเลิกกินจุจริงไหม ถ้าพูดถึงนักกินจุระดับประเทศคงไม่มีใครไม่รู้จักยูทูบเบอร์ชื่อดังพีชอีทแหลกชายหนุ่มรูปร่างเล็ก แต่การกินบอกเลยว่าไม่เล็กตามตัวนะคะ พอหนุ่มพีชเขาเคยกินข้าวขาหมูรวดเดียว สามสิบเจ็ด จานแบบไม่มีพักมาแล้ว เล่นเอาแฟนคลับเห็นแล้วถึงกับอึ้งหนักจนอ้าปากค้างเลยทีเดียวค่ะ แต่ที่อึ้งยิ่งกว่านั้นก็คือพีชอีทแหลกกินก๋วยเตี๋ยว หนึ่งร้อยห้าสิบ ชามภายใน สาม ชั่วโมง ซึ่งต้องบอกเลยว่าต้องคารวะยอมก้มกราบแบบงามๆให้กับความกินจุของพีชเลยค่ะ แต่ดูเหมือนช่วงหลังพีชอีทแหลกจะไม่ค่อยทำคอนเทนต์กินจุเลย และมักจะทำคอนเทนต์รีวิวอาหารมากกว่า จนหลายคนสงสัยหรือว่าพีชจะเลิกกินจุแล้วหรือเปล่านะ โดยงานนี้พีชอีทแหลกไม่ปล่อยให้สงสัยนาน ออกมาเปิดใจผ่านรายการบางพูนแคมปัส ที่มีคู่สามีภรรยาสายฮาซีศิวัฒน์และเอมี่กลิ่นประทุมเป็นพิธีกรรายการว่ามีคนถามเยอะมากว่าพีชปรับคอนเทนต์มารีวิวปกติกินจุน้อยลงหรือเปล่า ซึ่งตัวเองบอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้กินจุน้อยลง แต่เปลี่ยนวิธีการกินมาเป็นกินช้าลงและกินเรื่อยๆมากกว่า เนื่องจากมีปัญหาเรื่องฟัน โดยคนจะไม่รู้ว่าการเป็นนักกินจุหรือว่านักกินเยอะนี้ต้องเก็บตังค์รักษาฟันเยอะมาก โดยในเคสของพีชมีฟัน สามสิบสอง ซี่ มีปัญหาทั้งหมด สามสิบสอง ซี่เลย และต้องรักษารากฟันเทียม สาม ซี่ติดกัน จากนั้นก็รื้อแล้วก็ครอบรักษารากฟันใหม่อีก หก ซี่ เสียค่าทำฟันจากการกินจุแบบเร็วๆมาแล้ว หกแสน บาท จึงทำให้ตัดสินใจกลับมาดูแลตัวเอง และเปลี่ยนวิธีการกินจุแบบใหม่ มาเป็นการกินจุแบบเรื่อยๆดีกว่า โดยเรากินไปแล้วก็คุยไปกับคนดู อธิบายรสชาติอาหารไป มันจะทำให้คนดูมีความสุขมากกว่าการที่คนเห็นเรากินแบบรีบๆ ยัดๆ แล้วก็ทรมานด้วย ซึ่งตอนแรกตัวเองไม่คิดเลยว่าการกินจุแบบเร็วๆไปเรื่อยๆ จะมีปลายทางเรื่องฟันเยอะขนาดนี้ แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้จึงได้แค่เตือนคนที่เป็นนักกินจุเหมือนกัน ว่าอย่าไปกินแบบรีบกิน พร้อมยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เลิกกินจุอย่างที่หลายคนสงสัยกัน ส่วนจุดเริ่มต้นของการเป็นนักกินจุของพีชอีทแหลกนั้น ด้านพีชก็เผยว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบดูรายการกินจุทีวีแชมเปี้ยน จึงคิดว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสไปออกรายการแบบนี้บ้าง เพราะเป็นคนกินจุเหมือนกัน จากนั้นก็มีโอกาสได้ไปแข่งขันในรายการกินจุทีวีแชมเปี้ยน พอกลับจากการแข่งขันจึงมีความคิดว่าอยากจะทำช่องเก็บไว้ดูเล่นๆ เพื่อวันหนึ่งเรากินไม่ได้แบบนี้แล้ว จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการทำ YouTube แล้วพอเรากินเยอะขึ้นเรื่อยๆกระเพาะเราก็จะขยายมากขึ้นและจำว่าเราเคยกินได้ขนาดไหนจึงทำให้กินได้เยอะมากบวกกับส่วนตัวเป็นคนที่ระบบเผาผลาญดีอยู่แล้วและชอบเข้าฟิตเนสออกกำลังกายสัปดาห์ละห้าวันวันละสามชั่วโมงจึงทำให้เราสามารถกินได้เยอะโดยที่ไม่อ้วนเรียกว่าหนุ่มพีชอีทแหลกก็ออกมาเคลียร์แบบชัดๆแล้วนะคะว่าตัวเองไม่ได้จะเลิกกินจุแบบที่หลายคนสงสัยกันแต่เพียงแค่ว่าปรับพฤติกรรมการกินกินให้ช้าลงไม่กินแบบรีบๆเหมือนในอดีตเพราะว่าตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องฟันค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ อินสตาแกรม ยูทูบ และ ติ๊กต๊อก และตอนนี้แฟนเพจ เฟซบุ๊ก สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ